อ่ะสวัสดีครับ ก็เดี๋ยวให้ดูการอัปเดตคร่าวๆ ตอนนี้ก็ไปได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็เหลือกับการเซตรายละเอียดต่างๆ แล้วก็ test ตอนนี้อยู่ในช่วงของการ test แล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาดูร้านฮอทดอกของเราก่อน อันดับแรกเบิก แล้วก็สามารถจูงรถได้ เข็นรถได้ วางแผงได้ แล้วก็เงื่อนไขของการขึ้นเทคเนี่ย มันจะปิดระบบ มันจะไม่มีทางที่จะมาขึ้นแบบเรายืนใกล้เคียงสองอันเลย ไม่มีทางที่ขึ้นทับกันทั้งสองอัน เพราะไม่งั้นมันจะเข้าโหมดปรุงอาหารไปด้วย แล้วก็หยิบแผงลอยไปด้วย อ่า อันนี้เราป้องกันไว้ให้แล้ว สองก็คือเมื่อกด X เราป้องกันไว้ให้แล้ว ไม่ให้ทำการ อ่า เขาเรียกวางรถเข็น ก็คือให้อยู่ท่านี้ ไม่ให้ยกมือ ไม่ให้ทำการวางรถเข็น สามก็คือ B กด B ที่ชี้นิ้วเนี่ย เวลาชี้เราก็ทำการบล็อกไว้ให้แล้ว เวลาชี้ไม่งั้นรถเข็นมันจะหมุนตีลังกาไม่สวยงาม ต้องวางแผงก่อนถึงจะชี้ได้ เห็นไหมครับ วางแผงก่อนถึงจะชี้ได้ อ่า ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการเข้าฟังก์ชันคราฟอาหาร อ่า มันก็จะสามารถเข้าได้เลย ส่วนเมนูตัวเนี้ยที่เราเห็นมันไม่ค่อยสวยเนี่ย เนื่องจากว่าผมใช้เมนู default ที่ลงกันคะไปมั่ว ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวสวยละ ก็คือเมนู default ของผมเนี่ย มัน มันไม่สวย มันลงคะไปมั่ว เพราะว่าอันนี้เป็นเซิร์ฟ เซิร์ฟเวอร์ test สำหรับ test สคริปต์ มันก็เลยความสวยงามมันอาจจะไม่เหมือนในวิดีโอที่เขาส่งมา อ่า โอเค ก็ขึ้นอยู่กับเมนู default ของทางลูกค้าเลยว่าแต่งมาสวยงามขนาดไหน อ่ะ แบบแรกเรามาเริ่ม craft เลย อ่ะ เราไม่มีไอเทมที่เพียงพอ ก็ใช้เป็นในส่วนของปูน แล้วก็สายไฟที่ตั้งไว้ มันก็จะมีอยู่สองชนิดนะ ก็จะเป็นน้ำกับขนมปังเห็นไหมครับ น้ำกับขนมปัง เริ่มจากการ craft ขนมปังก่อน แล้วก็เล่นมินิเกมไป ปึ๊บ อ่ะ craft เสร็จก็จะได้ อ่า เบอร์เกอร์ แล้วก็รถปูนกับรถสายไฟไปอย่างละหนึ่ง อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของน้ำ อ่ะ อันนี้ craft ไม่เสร็จ craft ไม่ craft ไม่สำเร็จนี่คือจะไม่เสียไอเทมนะครับ แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการคุยงานอีกทีหนึ่งว่าต้องการแบบไหน ปึ๊บ อ่ะ พอ craft สำเร็จก็จะหักไอเทมก็จะได้น้ำ เห็นไหมครับ แล้วเราก็ไปดิวไป trade ขายไปตามภาษาพ่อค้าแม่ค้าตามแผนการที่เราวางไว้ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้ก่อน อ่า เดี๋ยวเรามาทดสอบในเรื่องของการอยู่บนรถก่อน ปกติถ้าตัวที่ยังไม่แก้ที่เราทดสอบเนี่ยครับ มันก็จะกด X ในขณะที่เราอยู่บนรถเนี่ย แล้วเราถือรถเข็นอยู่เนี่ย มันจะทำให้ รถของเราเนี่ยระเบิด เพราะว่ามันการเป็นการวางพ็อปแข็งแบบกระทันหันในการกด X เพื่อปล่อยพ็อปแข็งเลย อ่า อันนี้คือเราไม่สามารถกด X ได้ กด E แล้วก็จะเป็นเสียงแตรเหมือนเดิม อ่า กด X ก็ไม่ได้ กด E ก็ไม่ได้ อ่า ก็จะประมาณนี้ อ่า ปึ๊บ พอเราลงรถ ชึบ มันก็จะมีให้วางแผง อ่า ก็จะมีให้วางแผง แล้วก็ ในส่วนของการปรุงอาหารได้ทำได้ปกติเลย แล้วก็หยิบแผง เวลาที่เราจะไป คืน คืนแผงขายเนี่ย เราจะต้องกลับไปที่จุดที่เรา เช่าแผงขายมา เดี๋ยวก่อนนะ แล้วผมมาจากตรงไหน เอาตรงนี้ ตึ๊ด เอ๊ะ ตรงไหนว่า แผงเราอยู่ไหนวะ สวยแล้วจำแผงไม่ได้แล้ว อ๋อ โอเค มันอยู่โซนล่าง นี่มันอยู่โซนนี้ เราจะวางแผงลอยหรือไม่วางก็ได้ มีค่าเท่าเท่ากัน ขอแค่มากด E ที่ตรงนี้ก็จะจบ โอเค เดี๋ยวลองแบบไม่วาง ปึ๊บ อ่า ก็จะเป็นรูปแบบนี้ มีค่าเท่ากัน จะวางแผงลอยก่อนหรือไม่วางก็ได้แล้วแต่ แต่ถ้าเราไม่ไม่เอาแผงลอยมาเนี่ย มันก็สามารถมาคืนได้เลยนะ มันก็สามารถมาคืนได้ เพราะว่าเงื่อนไขของ การดิวงานมันไม่ได้แจ้งส่วนนี้มา สมมติเราไปวางแผงลอยไว้ไกลๆปึ๊บ แล้วเราขับรถกลับมาปุ๊บคืน แผงลอยก็จะถูกลบเหมือนกัน เราจะลากมาด้วยหรือไม่ลากมาด้วยก็ได้ เพราะส่วนนี้เราไม่ได้ดิวไว้ โอเค ก็ ข้อมูลคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้